ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรมชื่อว่า Humz The Canal Stay นะครับ อยู่แถวๆนนทบุรีนะครับ อยู่ติดคลองบางกลางนะครับ ระยะทางจากถนนใหญ่เข้ามาก็ ไกลนิดหน่อยนะครับ แล้วระหว่างทางเข้ามาผมก็รู้สึกว่าสงสัย เอ๊ะ เราจะไปไหนกันน่าเข้ามาทางนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ลานจอดรถของโรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าโรงแรมนี้เป็นยังไงนะครับ เราคงบอกว่า Humz Canal Stay เนี่ยเป็น boutique hotel นะครับ boutique hotel เนี่ยมันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างใช่ไหมครับ แต่ผมจะพาไปดูนะครับว่าทำไมผมถึงเรียกโรงแรมนี้ว่าเป็น boutique hotel นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าโรงแรมนี้มีอะไรบ้างนะครับ บอกว่าโรงแรมนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเข้ามาแล้วเนี่ยว้าวแน่นอนนะครับ ระยะทางเข้ามาอาจจะดูไกลนิดนึงนะครับ แต่มั่นใจได้ว่าเข้ามาแล้วเราจะได้เจออะไรแปลกใหม่แน่นอนนะครับอ่ะดูทางเข้ากันอ่ะนั่นนะครับ เราก็จะเดินเข้าข้างๆแบบนี้นะครับ เป็นทางเข้าจากลานจอดรถ แล้วก็เป็นทางเดินเล็ก ๆ นะครับ เข้าไป ตามทางแบบนี้เลย ตอนนี้ผมเดินมาจนถึงทางเข้าโรงแรมแล้วนะครับ เห็นโรงแรมใช่ไหมครับ เป็นเรือนไม้ด้านหลังนะครับ ติดกับคลองเลยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับว่าข้างในโรงแรมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างทำไมผมถึงเรียก Humz Canal Stay ว่าเป็น boutique hotel ไปดูกันครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าห้อง Canal Suite นะครับ เป็น1 room type นะครับของ Humz The Canal Stay เดี๋ยวเราไปดูกันในห้องนะครับว่าห้องเนี่ยจะสบายแค่ไหนไปดูกันครับ ข้อดีหนึ่งอย่างนะครับของ Humz Canal Stay คือว่าตอนนี้ครับอย่างที่เห็นเนี่ยผมนั่งอยู่นอกระเบียงนะครับ ทุกๆห้องของ Humz Canal Stay นะครับจะมีระเบียงหน้าห้องครับเป็นแบบนี้เลยแบบที่ผมนั่งอยู่นะครับ ระเบียงติดน้ำระเบียงติดคลองเลยนะครับ แล้วก็คงต้องบอกว่าคลองนี่ฮะเป็นแทบจะเป็นคลองเดียวนะครับในกรุงเทพมหานครนะตอนนี้นะครับ ที่ยังมีชีวิตของชาวคลองอยู่ ชีวิตชาวคลองคืออะไรนะครับ อย่างผมเองเนี่ยบ้านผมเคยอยู่ติดคลองนะครับ ตอนเย็นๆเนี่ยผมก็จะได้ยินเสียงนะฮะเรือวิ่งมาขายข้าวโพดคั่ว ขายกระเพาะปลาขายไอติมนะครับ เราก็จะวิ่งออกมาหน้าบ้านเรานะฮะแล้วก็โบกมือเรียกเรือนะครับ เรียกทันมั่งไม่ทันมั่ง อันนี้ครับคือเสน่ห์ของบ้านริมคลอง แล้ววันนี้ในกรุงเทพมหานครเองเนี่ยเสน่ห์แบบนี้มันหายไปเกือบหมดแล้วพอทุกๆคลองเนี่ยมีการสร้างประตูน้ำปิดนะครับ จะมีคลองนี้แหละครับที่ยังไม่ได้สร้างประตูน้ำปิด และเราจะเห็นครับว่าจะมีเรือพายมาขายของ เราจะได้เห็นภาพครับว่า การใช้ชีวิตแบบริมคลองเนี่ยเป็นยังไงนะครับนั้นทุกๆห้องเนี่ยฮะจะมีระเบียงแบบนี้สามารถออกมานั่งชิลๆได้นะครับ นั่งดูเรือวิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ นั่งดูวิถีนะครับของคนที่บ้านอยู่ริมคลองนะครับ ใครอยากได้ความรู้สึกแบบนี้นะครับต้องมาที่นี่นะครับ บอกเลยว่าคุณจะได้สัมผัสกับวิถีชีวิตริมคลอง เหมือนชื่อโรงแรมว่า Humz Canal Stay จริง ๆ ครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ในห้องสวีทนะครับ อยู่ในห้อง Canal Suite นะครับทำไมผมถึงบอกว่าผมเรียก Humz Canal Stay ว่าเป็น boutique hotel นะครับ เพราะว่าโรงแรมเนี่ยครับอย่างที่บอกชื่อคือ Canal Stay นะครับ มันเป็นคำว่าการพักอยู่ริมคลอง แล้วอันนี้นะครับคือสิ่งที่เป็นคอนเซปต์จริงๆนะครับคอนเซปต์ของโรงแรมคือว่าเราต้องการรักษาวิถีชีวิตริมคลองไว้นะครับ แล้วโรงแรมนี้สร้างวิถีชีวิตริมคลองให้เราได้เห็นจริงๆนะครับ โรงแรมนี้ผู้ออกแบบคืออาจารย์ขิงวรพันธ์คล้ำไพบูลย์นะครับ หรือว่าเจ้าของเพจ เปลี่ยนบ้านเก่าเป็น boutique hotel นะครับ อาจารย์ขิงเป็นกูรูด้าน boutique hotel เดี๋ยวผมขึ้น contact และ Facebook ของอาจารย์ขิงให้ดูข้างล่างนี้นะครับ อาจารย์ขิงออกแบบโรงแรมนี้ด้วยแนวคิดของชาวคลองจริงๆนะครับ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับว่าเราอยู่ที่เนี่ยเราจะเห็นภาพทันทีครับว่าเรื่องของวิถีชาวคลองเป็นยังไงนะครับ เราได้นั่งอยู่ริมคลองนะครับ เปิดห้องออกไปก็มีระเบียงอยู่ริมคลอง ได้นั่งดูเรือผ่านไปผ่านมานะครับ ในห้องพักถูกออกแบบแบบมินิมอลนะครับ ไม่ได้มีอะไรหรูหรา ไม่ได้มีความกว้างใหญ่ แต่สิ่งที่โรงแรมอื่นไม่มีคือ feeling แล้วก็ ambient ของคำว่าคลองครับ ห้องถูกตกแต่งแบบมินิมอลจริงๆนะครับ ถ้าคุณกำลังแสวงหาคำว่าประสบการณ์ใหม่ในการเข้าพักโรงแรม ต้องมาที่นี่ครับ คุณจะได้เห็นจริงๆนะครับว่าห้องพักที่เป็นมินิมอลแต่ว่าคุณจะสามารถได้ความรู้สึกที่มันแปลกใหม่ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้จาก Humz Canal Stay ครับ ใครที่เป็นสาย Trysumer นะครับ หรือว่าใครที่เป็นนักท่องเที่ยวสายที่ต้องการประสบการณ์ใหม่ๆ ต้องการได้สัมผัสประสบการณ์การเข้าพักโรงแรมรูปแบบใหม่มาที่ Humz Canal Stay ครับ คุณจะได้สิ่งที่คุณอยากจะได้จริงๆนะครับ และเร็วๆนี้นะครับ Humz Canal Stay จะเปิด Humz Canal Club นะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารของโรงแรมนะครับ แล้วก็จะมีเมนูอาหารที่ทำให้เรารู้สึกแปลกใจทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ประสบการณ์ใหม่เหมือนกันนะครับ เมื่อไหร่ที่ร้านอาหาร Humz Canal Club เปิดนะครับ ผมจะมาทำรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครสนใจนะครับ อยากมาพักที่ Humz Canal Stay Contact ได้ตามข้อมูลหรือว่าลิงก์ที่ผมขึ้นให้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ เชิญชวนนะครับ ลองมาดูครับ คุณจะได้รู้ว่าความแปลกใหม่และประสบการณ์ใหม่ๆในการเข้าพักโรงแรมเป็นอย่างไร